ครับสวัสดีทุกคนนะครับ หลาย ๆ คนที่อาจจะเจอปัญหานะครับว่าเวลาตี้เขาต้องการ CP หรือว่าคะแนนที่มากกว่า หมื่น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับในการลงเนสลงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราไม่ถึงเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับให้มันสามารถทำคะแนนตรงนั้นเนี่ยให้มันถึงได้ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ ห้า วิธีที่จะทำให้มันสามารถเพิ่มคะแนนให้กับตัวละครของเราได้นะครับ แล้วตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทุกคนโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเลื่อนลงมากดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับ ราคาถูกปลอดภัย และเติมง่ายมากๆ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะ ทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับ เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด ONSZ ได้นะครับ ก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเติม อาร์ เอ็ม Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะ อย่างสมมติว่าผมจะเติม สาม ล้านนะครับ นี่ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะทุกคนครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ ONSZ นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นครับ แล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลย แล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่เราจะเพิ่ม CP ให้ตัวละครเราได้เนี่ย มานี่เลยครับ มาที่ตัวละครของเรานะครับ ในส่วนของหน้านี้เนี่ยมันจะมีชุดอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราใส่ถูกไหมทุกคน ซึ่งอันนี้แหละนะครับจะเป็นตัว boost นะครับในส่วนของคะแนนต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ด้วยการนี่เลยครับ ใส่ของพวกนี้ตอนนี้เนี่ยผมใส่ของ Red Army หรือว่าของมิโนทอร์ทั้งหมดเลยนะทั้งทุกชิ้นเลยนะครับเนี่ยอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมว่าเมื่อเรานะครับใส่ครบเซตนะครับ เราจะได้ค่า status พิเศษตรงนี้เพิ่มขึ้นมา นั่นหมายความว่าเราก็จะได้รับนะครับในส่วนของคะแนนด้วยไอ้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงอันดับนะครับ มันจะเป็นคะแนนที่จะไว้ใช้ในการเพิ่มค่า CP ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องมาหามาใส่กันด้วยนะครับ ไปลงดันมิโนทอร์นะครับ แล้วก็เอามาใส่ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเป็นวิธีต่อมา วิธีต่อมานะครับ เมื่อเราหาของมาใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับจำเป็นมากๆเลยนั่นก็คือการตีบวกนั่นเองทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมตีบวกของค่อยๆไล่อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับการตีบวกบอกเลยว่าโคตรจำเป็นมากครับ เมื่อเราอัปเกรดเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของ status พิเศษเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมทุกคนทุกคนเลยนะครับ เราต้องตีบวกให้หมดเลยอ่าถามว่าตีบวกเนี่ยมันตีบวกยากไหมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าแรกๆแม่งง่ายหลังๆโคตรยากเว้ยทุกคนอ่ะอันนี้บวกเจ็ดเห็นไหม ได้มาอีกแล้วนะครับ ได้มาได้บวกเลือดเพิ่มขึ้นมาแล้วมันบวกเยอะด้วยไง อ่า แล้วเมื่อกี้ค่า CP ของผมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สอง อ่ะสมมติว่าอันเนี้ยเนี่ย CP ของผมเนี่ยหนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมตีบวกเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับ มันจะได้แค่ไหนครับ เดี๋ยวลองตีบวกให้ติดสักอันหนึ่งก่อนนะ อ่ะ บวกเจ็ดแล้วครับ นี่เราได้เลือดเพิ่มขึ้นมาแน่นอนครับว่าตัวเราจะเก่งขึ้น และค่า CP ของเรานะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมจากตอนแรก สองศูนย์เจ็ด นะครับ ตอนนี้ สองศูนย์หนึ่งห้า แล้ว ต้องบอกก่อนว่าเราจำเป็นที่จะต้องตีบวกอย่างมากเลย จะทำให้ตัวละครเรามันถึกขึ้นเก่งขึ้นตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราตีบวกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงอีกให้เพิ่มค่า CP ตรงนี้นะครับทุกคน แน่นอนครับว่าวิธีต่อมาเนี่ยเราต้องมาทำนี่ครับค่าศักยภาพครับ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มค่า CP โดยตรงนะครับ แต่มันจะทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นได้เว้ยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้เนี่ยนะครับผมทำมาแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่พอใจเลยนะครับ ในส่วนของออฟตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเราสามารถเปลี่ยนออฟได้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาอันที่ผมอยากจะเปลี่ยนออฟ อ่ะ อันนี้ผมไม่มีออฟเลย ผมก็จะกดสองออฟไปแบบนี้ครับปึ๊บ อ่า ผมก็จะได้คะแนน เก้าสิบเก้า มาเห็นไหมทุกคน อ่ะ สมมติว่าผมใช้งานอันนี้ไปก่อนนะครับ เก้าสิบเก้า นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็น หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสี่ แล้วทุกคนครับ อันนี้เนี่ยต้องไปทำกันด้วยนะ ถามว่าวัตถุดิบที่ก็จะมาใช้เนี่ยหาจากไหน หาได้จากการทำ quest ทำดันต่างๆนะครับ มันก็จะได้รับตรงนี้มาด้วย อ่ะ ผมก็จะอัปเกรดต่อไปปุ๊บ นี่บวกแปดสิบเอ็ดเอง โห น้อยว่ะ ผมอยากจะอัปเกรดขึ้นไปอีกอะทำได้ไหมกรอกต่อไปครับ นี่ได้คะแนนมาอีก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ถ้าเราอยากได้อันนี้ อ่ะ เราก็กดใช้ไป ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วเราไม่พอใจเราก็มากดแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ได้ออฟใหม่มา อันนี้ได้ออฟใหม่ อุ้ยนี้บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลย แต่ว่า critical ต่ำลงนะครับ แล้วก็ได้ค่าตรงนี้เพิ่มขึ้น เอาไหม อืม ไม่เอาดีกว่านะครับ ก็กดข้ามไปอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ แต่แล้วเราก็ทำออฟไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เนี่ย เห็นปะ ปึ๊บ อ่ะ เริ่มมาอินแล้วครับ สิบ ครั้งเนี่ยเราจะได้ออฟที่สี่ขึ้นมาเห็นปะ จำนวนการแฝงเนี่ย มันจะเริ่มมีออฟที่สี่แล้ว อ่ะ นี่ อันนี้ได้เยอะขึ้นฮะ Meteor Storm โอ้โห โคตรดี กดใช้ไปเลยครับ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ตัว skill Meteor Storm เนี่ย ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ มันจะต้องรอปลดตอนเลเวล สี่สิบ เพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อนได้ อ่า เห็นไหม เอาละทุกคนเริ่มมองออกแล้วนะครับว่ามันจะเพิ่มค่าพลังให้เรายังไง และทำให้ตัวเราเก่งขึ้นได้ยังไง อ่ะ อันนี้เป็น หนึ่งศูนย์สี่หกหก แล้วนะครับทุกคนนะ อันนี้เนี่ยอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ของดีต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของอ่าสัตว์เลี้ยงที่เราใส่เนี่ยทุกคนครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราใส่เนี่ยนะครับเราสามารถนำอาหารเนี่ยมาป้อนมันได้นะครับ ซึ่งอาหารเนี่ยเราสามารถหาซื้อหรือว่าทำ quest ต่างๆเนี่ยได้มาได้เช่นกันนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มค่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรค่าพลังให้กับเราด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้นี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่ควรที่จะต้องมาใส่ใจมันสักนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะเลี้ยงไว้แต่ว่าไม่ได้ให้อาหารมันไม่ได้อัปเกรดมันนะครับ มันก็จะแบบว่าขึ้นช้านะทุกคนแล้วก็ทุกๆครั้งนะครับ ที่เราผ่านด่านเนี่ยมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับถึงวิธีสุดท้ายก็คือการใส่ตรานั่นเอง การใส่ตรานะครับมันมีข้อดียังไงบ้างนะครับ มันจะเพิ่มค่า status ต่างๆให้กับตัวละครเรานะครับ อาจจะไม่ได้เพิ่มค่า CP โดยตรง แต่ว่ามันจะเพิ่มทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นนะครับ หรือว่าการใช้ skill ต่างๆเนี่ยจะแรงขึ้น หรือว่าลดการใช้ mana หรือว่า cooldown อะไรต่างๆเนี่ยก็จะลดตามไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเพจแค่นี้ ผมก็เลยใส่ได้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสามารถใส่ตรงกลางได้อีกเนี่ยก็สามารถใช้เงินนะครับที่เราเติมเข้าไปหรือว่าขายของเนี่ยนะซื้อตรงนี้ได้นะครับอ่าเนี่ยอันนี้เนี่ยผมก็ขายของมาได้นะครับแล้วเราก็สะสมเงินตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาปลดตรงนี้ก็ได้หรือจะไปใช้อย่างอื่นก็ได้เช่นกันอ่ะตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าจะทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นได้แน่นอนนะทุกคนเวลาไปหาตี้นะครับปาร์ตี้เนี่ยเขาจะต้องใช้นะครับในส่วนของอ่าค่าพลังต่างๆเนี่ยที่เยอะมากๆด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองพาไปดูนะครับว่าอ่ะอย่างสมมติว่าอ่ามันไม่มีทีมที่บางบางทีมเนี่ยเขาจะตั้งชื่อตรงนี้ไว้เลยเว้ยว่า สิบ เค ยี่สิบ เค หรือว่า สามสิบ เค หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาจะตั้งอ่ะนั่นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยมันคือค่าพลังของเรานั่นเองครับเดี๋ยวผมจะลองดูของเซอร์บิลัสดูนะเพราะว่าเซอร์บิลัสเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ค่าพลังสูงนิดนึงเอ่อไม่มีเลยนะฮะไม่มีไม่มีใครตั้งแบบที่ผมบอกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะคัดคนด้วยค่าพลังกันอะนะทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปทำกันนะครับแน่นอนว่าถ้าเราทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นได้มันก็จะผ่านดันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้เนี่ยผมได้ลองไปลงเซอร์บิลัสมาแล้วครับซึ่งตัวละครของผมเนี่ยบอกเลยว่าตายง่ายมากบางมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับทุกคนพยายามอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ยนะครับด้วยการตีบวกทำออฟต่างๆเนี่ยให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับไม่เป็นภาระของทีมด้วยนะครับอ่านี่ถ้าอยากตีแรงนะครับก็มาอัพสองอันนี้นะครับแล้วก็พวกประดับต่างๆมันจะบวกค่า พี เอ ที เค เอ็ม ที เค แต่ถ้าเราอยากได้ถึกเนี่ยแนะนำให้ไปอัพชุดครับเราจะได้เลือดนะเนี่ยอ่าลองดูลองดูผมจะลองบวกอันนี้ให้เป็นบวกสิบดูนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมจนกว่าเงินจะหมดนะครับแล้วก็ลองมาลองดูกันว่ามันทำได้แค่ไหนมันจะหมดเยอะแค่ไหนมันบวกยากแค่ไหนนี่ครับทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ามันบวกยากมากๆนะครับไม่รู้ว่าระหว่างเงินกับไอ้เพชรตีบวกเนี่ยอะไรมันจะหมดก่อนกันนะ <laughs> ดูดิยังไม่ติดเลยแต่ว่าข้อดีของการตีบวกเนี่ยมันก็แน่นอนครับว่ามันมีการันตีให้แต่ดูดิกว่าจะการันตีก็บวกไปเยอะเหมือนกันอะหมดไปเพียบอ่ะได้มาแล้วครับบวกแปดต่อไปขึ้นบวกเก้ากับบวกสิบเงินผมจะหมดแล้วทุกคนดูดิ อ่ะบวกเก้าแล้วเว้ยทุกคน โอ้โห โอกาสติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอะ แต่เงินผมหมดแล้ววะ สุดท้ายแล้ว โอ้โห บวกเก้า เงินหมดเกลี้ยงเลยครับ อ่ะ แน่นอนครับว่าถ้าเราเงินหมดจะทำยังไง ผมขอแถมให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ให้เรานะครับไปที่ดันเจี้ยนตรงนี้ทุกคนครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลงได้ ใช้ตัวรองลงก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ลงได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องใช้ค่า เอ พี จี อันนี้ก็ลงได้เช่นกันนะครับ ได้เงินเหมือนกัน แต่ที่ผมลงเนี่ยก็คืออันนี้ครับ เราสามารถลงตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเราจะได้เงินเยอะมากๆ แต่แค่ว่ามันไม่สามารถลงซ้ำได้นะทุกคน มันจะต้องผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมค่อยๆมาเก็บตรงนี้เนี่ยชั้นที่ สิบห้า แล้ว ยิ่งชั้นสูงเท่าไหร่นะครับ ของที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะยิ่งอัปเกรดมากขึ้นเท่านั้นครับ เงินก็จะได้สูงขึ้นเท่านั้น แต่แน่นอนครับว่าตัวละครเรามันจะต้องเก่งตามขึ้นไปด้วย เพราะว่า มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ พวก monster พวกนี้นะครับ เนี่ย นะครับ มันมีทั้งหมด ห้าสิบ ชั้นน่ะ นะครับ ก็มาลงให้ครบแล้วก็เราก็จะได้ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ อ่า ก็ลองมาเลือกลงกันดูแล้วกันนะ เผื่อจะผ่าน แล้วก็ได้พวก อ่า คูปองที่จะเอาไปเปิดในส่วนของ อ่า กาชาต่างๆด้วยเช่นกัน อ่ะ ก็จะมีโอกาสลุ้นนะครับ พวกเซตต่างๆนะครับ เอาละครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อย ขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน